เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน <coughs> ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง อะไรนะ อาการอาพาธ ของพระ สารีบุตรนี่กำเริบ จู่ๆก็กำเริบขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นแหละ เพราะว่า ก่อนที่จะพิจารณาปรงสังขารปรงอายุตัวเองรู้ว่าอายุตัวเองเนี่ย มี เหลืออยู่แค่อีก7วันเท่านั้น ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อาพาธนะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อาพาธ ยังไม่ได้ป่วย แต่พอถึงคำรบ7เนี่ยเกิดอาพาธกำเริบหนักเลย ทั้งอาเจียน ทั้งขับถ่าย อาเจียนออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ยนะ โอ้ รุนแรง ธาตุกำเริบ อาพาธก็กำเริบขึ้นมา ก็ให้จุนทะจัดแต่งห้อง สำหรับ ห้องประสูติ ของตนเองคือในห้องที่ของมารดาที่ประสูติของตนเองอะเนี่ย ให้จัดแต่งแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในนั้น ส่วนพระภิกษุก็ อยู่ในบริเวณบ้านนั่นแหละ 500 รูปภิกษุผู้เป็นสาวกของ พระสารีบุตร ส่วนมารดาก็เข้าใจว่าโอ้นี่คงจะมาลาศึกละมั้งบวชตั้งแต่ยังเล็กยังน้อย ยังเด็กยังน้อยอยู่ยังหนุ่มอยู่ เอ๊ะพอชราแล้วจะมาศึก <laughs> เป็นยังไงกันนะ อะไรอย่างเงี้ยก็สงสัย ชราแล้วจะศึกยังไงกันนะ ก็แต่เปล่านางคิดไปเอง บางทีความคิดของเราเนี่ย มันไม่ได้ตรงกับที่เราเห็นเรามองก็ได้ เราเข้าใจไปเอง แต่ความจริงแล้วมันคนละทางกันเลย อย่างที่มารดาของพระสารีบุตรคิดเนี่ย คิดว่าจะมาศึกแต่พระองค์เนี่ยมา แต่พระสารีบุตรเนี่ยตั้งใจมาปรินิพพานที่นั่นเลย <laughs> ตั้งใจมาปรินิพพานตั้งใจมา ที่ห้องประสูติของพระองค์เองเลยแต่แม่คิดไปโน่นจะลาสึกก็มั่งอะไรเงี้ย หลายครั้งอาตมาเองก็หลายครั้งปริวิตกไปก่อนเรื่องราวยังมาไม่ถึงเลยยังไม่เป็นจริงอะไรเลยก็คิดไปเรื่อย สอบนี่จะสอบผ่านหรือเปล่าเนาะนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกคิดไปเรื่อยปริวิตกไปเรื่อย ทั้งๆที่ก็ทำข้อสอบเองอะไรก็ต้องรู้สิว่าสอบได้หรือไม่ได้ <laughs> ความคิดความปริวิตกของเราเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงความจริงเสมอ เมื่อ ถึงยามราตรีนี่ก็บรรดาเทพต่างๆก็มา เข้าเฝ้า มาฟังธรรมของ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนั่นแหละ ตอนแรกก็มาด้วยท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่ มีแสงเต็มบ้านเลยแสงสว่างนะเพราะเทพพระเทวดานี่เขาจะมีแสงสว่าง แสงในตัวถ้าหากว่าเขาจะให้เราเห็นนี่เขาก็ให้เราเห็น ถ้าเขาไม่ให้เราเห็นก็ไม่ให้ ก็ไม่ได้เห็น ก็ไม่ได้เห็น ท้าวจาตุมมหาราชมา แม่ก็ถามว่านั่นแสงของใครนั่นมา ตั้งตลอดระยะเวลาที่มาอยู่นั่นแหละนะ จนถึงคำรบวันที่7เนี่ย เขาบอกว่าอ๋อนั่นท้าวจาตุมมหาราช โอ้ พ่อสารีบุตรนี่ ใหญ่กว่าท้าวจาตุมมหาราชอีกหรือ พระสารีบุตรก็บอกโอ้ย ท้าวจาตุมมหาราชนี่เหมือนกับเด็กวัด <laughs> เหมือนกับเด็กวัดแหละ เมื่อตอนที่พระสัพพัญญูประสูติเนี่ย ทำอะไรบ้าง ถือ มาคอยคุ้มครองป้องกันอยู่ และต่อมาก็มีอีกท้าวสักกะเทวราชก็มาอีกแสงมากอีก โอ้ยท้าวสักกะเทวราชนี่เหมือนเณร <laughs> เหมือนเณรเลยเหมือนเณรเหมือนเณร โอ้ พ่อสารีบุตรนี่ใหญ่กว่าท้าวสักกะเทวราชอีกหรือ ชักเริ่มอัศจรรย์ใจ แล้วต่อมาแสงสว่างยิ่งสว่างโพลงขึ้นมาอีก แล้วปรากฏอะไร พระพรหมมาหา โอ้พระพรหมนี่ยัง พระพ่อเจ้านี่ยัง เป็น ใหญ่กว่าพระมหาพรหมอีกโอ้ยท้าวมหาพรหมแค่คนขึงตะข่าย <laughs> พระพุทธได้ฟังงั้นก็มีความเลื่อมใสมีความยินดี มีความยินดี มีจิตใจสมนัสนะมีจิตใจสมนัสยินดี พระสารีบุตรก็เข้าใจได้ทีละ ตอนนี้ มารดานี่เริ่มมีจิตใจสมนัสมีความเห็นอัศจรรย์ใน พุทธคุณธรรมคุณแล้วก็เทศนาเรื่อง พุทธคุณธรรมคุณให้ฟังจนพระมารดานี่สำเร็จเป็นพระโสดาบัน สำเร็จเป็นโสดาบันเลยนะ โสดาปัตติผล แล้วคราวนี้ก็พิจารณาดูว่า การได้แสดงธรรม เรื่องพุทธคุณตั้งแต่อิติปิโสไปจนถึงภควาติเนี่ย สมกับ ค่าน้ำนมแล้วหรือยัง สมควรกับค่าน้ำนมแล้วหรือยัง ก็ เมื่อพระนางได้ เป็นโสดาปัตติผลก็ตัดพ้อ ต่อพระสารีบุตรบอกว่า ทำไมพ่อปล่อยให้เนิ่นช้าจนป่านนี้จึงบอกอมตะอมฤตวารีนี้ให้แก่มารดาเล่าอย่างเงี้ยนะ ตัดพ้อเพราะว่าตนเองนี่ไม่ได้เป็นโสดาบันโสดาปัตติผลมาตั้งนานถ้าว่า ลูกเนี่ยมาแสดงธรรมเทศนาให้ฟังเนี่ยก็คงจะสำเร็จเป็น โสดาปัตติผลนะได้รับรสอมฤตวารีไปนานแล้วนะ ตอนนี้ก็พระสารีบุตรก็มาพิจารณาใคร่ครวญว่าตอนนี้ได้แสดงธรรมอมฤตวารีด้วยพุทธคุณจบให้ เป็นมรดกของ เป็นมรดกแก่มารดาแล้ว ก็พิจารณาว่าสมควรแล้วหรือยัง กับ ค่าข้าวป้อนน้ำนมก็ พิจารณาใคร่ครวญแล้วก็ว่าสมควรแล้วก็จึงตรัสให้จุนทะเข้ามาหา ประชุมสงฆ์พร้อมกัน ให้ประชุมสงฆ์พร้อมกันขอขมักขมากรรมซึ่งกันและกันเนาะ เอาพวกท่านทั้งหลาย ที่มาติดสอยห้อยตาม เราอยู่นี้ มีสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งประการใดที่ไม่ถูกใจ ที่ไม่ถูกใจเราก็มีอยู่ ขอให้ท่านจงละเว้นงดโทษนั้นให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ให้แก่เราด้วย ส่วนพระ ภิกษุสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน พวกเรานี้ ติดตาม พระอัครสาวกเบื้องขวามา โดยตลอดประดุจดังเงาเนี่ย สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่บังควรที่กระทำเกินเลยไปก็อาจจะมี ขอแต่ว่าสิ่งที่ ได้ตามพระสารีบุตรมาเนี่ย โทษสักประการใดประการหนึ่งก็ไม่ได้มีบังเกิดแก่พวกเราเลย แต่ว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่ติดตามพระสารีบุตรมาเนี่ย อาจจะมีโทษอาจจะมี เวรภัย ต่อสารีบุตรนั้น ก็ขอให้พระสารีบุตรนั้นจงอโหสิกรรมจงยกโทษงดโทษให้แก่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ว่าแล้วก็ เมื่อกล่าวขมักขมากันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พระสารีบุตรก็นิพพาน ตรงนั้นเองนะตรงนั้นต่อหน้าบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย อ้าววันนี้ก็คงจะได้เท่านี้พรุ่งนี้ก็ ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ ก่อน ปรินิพพานก่อนพระพุทธองค์นะ6 เดือนนะ วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะไปพรุ่งนี้ ค่อยมาเก็บรายละเอียดกันต่ออีกนิดหนึ่ง วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร